พี่แอ้มีเรื่องอะไรมาคุย
ก็ หน้าฝนใช่ไหม
เออ
เราพูดค้างๆไว้เมื่อตะกี้ใช่ไหมก็อยากจะให้เราขยายผลแล้วล่ะเพราะหน้าฝนเราต้องเจอกันทุกปีอ่ะหน้าฝนมันมีอะไรอ่ะ
เออ ใช่ เดี๋ยวคนชอบบ่นไหมหน้าฝนนี่ชอบบ่นไหม
โอ้โหมากเลย
ใช่ไหม
เช้าขึ้นมาเนี่ยรู้ทันทีเลยว่าต้องบ่นแล้วว่า
บ่นอีกแล้วฝนตกรถติด
น้ำแฉะน้ำรอ
น้ำท่วมถูกไหม
ระบาย
น้ำท่วมถูกไหมฮะเราจะได้ยินเรื่องนี้
ตับใหม่ ค่ะ ค่ะ
แล้วถามว่าหน้าฝนเนี่ยถ้าเกิดปีหนึ่งปีใดมันเกิดไม่มีหน้าฝนขึ้นมาพี่แอ้ว่าเป็นไง
โอ้นึกไม่ออก
บ่นกันนักหนาเนี่ย
เดี๋ยวเทวดาโกรธขึ้นมาไม่ให้น้ำแล้วทำไงเนี่ย
ใช่ไหม
ประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรมกสิกรรมนะ
ถูกต้องมันต้องมีฝนไหม
ต้องอาศัยน้ำต้องอาศัยฝน
ถูกไหม เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าหน้าฝนก็แปลว่าเป็นหน้าหรือฤดูกาลที่ฝนมันต้องตกลงมาถูกไหมครับ
แล้วตอนนี้ออกพรรษาแล้วก็พ้นฤดูกาลหน้าฝนใช่ไหมคะ
ใช่ไหมฮะ ทีนี้มันมีคำถามงี้พี่แอร์ก็ที่น่าคุยกันคือว่า เวลาฝนไม่มาในภูมิปัญญาคนไทยเราต้องมีการพิธีการขอฝนถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ขอยังไงเรานึกถึงอะไรได้บ้างขอฝนเนี่ย
แห่นางแมว
ใช่ไหม
ดีนะที่แม่ไม่ตั้งชื่อเล่นเล่นเราว่าแมวมันก็ถูกแห่ทุกปี
มันก็โดนแห่อยู่เรื่อยๆถูกไหมแห่นางแมวถูกไหมครับ
<laughs> ใช่ ใช่ใช่
ส่วนใหญ่ก็เป็นประเพณีเป็นพิธีกรเป็นพิธีกรรมที่ทำทางภาคอีสานเป็นส่วนใหญ่นะ
ค่ะค่ะ
ทำไมเพราะอีสานนี่จะแห้งแล้งหน่อยถูกไหมครับ
ถูก
ก็ต้องแห่นางแมวถูกไหมฮะ
เขาก็ยังรักษาประเพณีนี้ไว้นะ
แต่ช่วงหลังเนี่ยเนื่องจากว่าการแห่แมวเนี่ยมันดูเหมือนเป็นการทรมานสัตว์
อืม
บางทีก็เลยต้องใช้วิธีการแห่โดเรมอนแทน เพราะโดเรมอนก็เป็นแมวประเภทหนึ่งถูกไหมฮะ
แมวญี่ปุ่นเนี่ยนะ
ทำเป็นตุ๊กตาโดเรมอนแล้วก็แห่นั้นแทนถูกไหมครับ
นี่เขาคิดนอกกรอบนะ
อ้าวก็คิดนอกกรอบ
เข้าท่า
หรือบางทีเนี่ยเราจะพบว่าฝนไม่ตกบางทีนะบางที่เนี่ยเขาก็จะเอาสัญลักษณ์ของอะไรเพศชาย
ฮะ ศิวลึงเนี่ยนะ
ขนาดใหญ่ ใหญ่ๆไปตั้งอะไรเงี้ยนะแล้วทาสีให้มันแดงแป๊ดเลยนะ
เพื่อ
ก็ให้เป็นเทวดาฟ้าดินมองเห็นทนไม่ไหวก็ เลยรดน้ำ <laughs> มัน
อ๋อเอาน้ำสาดซะเลยอะไรเงี้ยเหรอคะ
ทำนองเนี้ยนะ
แต่พี่เพิ่งได้ยิน
เอามันเป็นความเชื่อ
อ่า
มันเป็นความเชื่อถูกไหมฮะบอกทีดีทำซะบัลล่มเลยนะ
อ่าฮะ เอาแล้วถ้าฝนไม่ตกล่ะ
ฝนไม่ตกเดี๋ยวก็ต้องทำอันอื่นมั้งอันอื่นมาเสริมอะไรกันแล้วแต่
เขาใช้ตะไคร้
อันนี้ห้ามฝนห้ามฝนห้ามเบรกฝน
ปักหัวทิ่ม ไม่ให้ฝนตก
เอาไม่ให้ฝนตก
ตะไคร้หัวทิ่มด้วยนะปัก
แล้วใครเป็นคนปัก
ต้องเป็นพี่ได้ยินมาสองทางหนึ่ง ต้องเป็นลูกที่เอาเท้าออก
ฮะอ๋อตอนคลอดเนี่ยเอาเท้าโผล่ออกมาอ๋อ
ใช่เอาเท้าโผล่เด็กเด็กเด็กคลอดด้วยเอาเท้าออกเนี่ย
อ๋อเหรอ
อุ้ยแม่นี่อันตรายมากแต่สามารถรอดได้ทั้งแม่ทั้งลูกเขาถือว่าเนี่ยคนเนี้ย
โอ้โห อันนี้ถือว่าทำให้พ่อแม่เดือดร้อนเพราะว่าเนื่องจากเอาเท้าออกมา
ยอดมนุษย์ ไม่รู้สิ
แต่เด็กที่ทำให้พ่อแม่เดือดร้อนกว่านี่คือเด็กที่มันคาบช้อนเงินช้อนทองออกมาถูกไหมครับ
โอ้โหนั่นหนักเลย
อันนั้นตลอดทางเลยแม่แย่เหมือนกันเลยนะครับ
นั่นหนักเลย
มึงทำไมไม่ออกมาเฉยๆแล้วมาคาบทีหลังมึงคาบออกมาทำไมถูกไหมครับ
ไม่ใช่แล้วแม่กินเข้าไปได้ยังไงเข้าไปในสายสะดือด้วยเนี่ยเหรอ
อันนี้แบบความเชื่อที่หนึ่งคือเด็กเอาเท้าออกมาสอง
ค่ะเป็นเด็กหัวปีใช่ไหมเป็นลูกคนหัวปี
โอ้เหรอ
ต้องเอาตะไค
ต้องอย่างนั้นด้วย
ร้ทิ่มหัวลงนะไม่ใช่เอารากนะเอาตะไคร้ทิ่มหัวลงปักรู้สึกตะไคร้ต้อง5
ที่หัวลง
ยอด 5 ต้น
โอ
โอ้แล้วเพื่อนหลายคนก็พูดนะบอกมันได้ผล
แล้วมันต้องมัน แล้วต้องเป็นพรหม
บนบานว่าฝนจะตกนะจะทำพิธีกรรมวันนี้จะทำ
แล้วมันต้องมีพรหมจงพรหมจรรย์เข้ามาเกี่ยวข้องหน่อยไหมไม่
อ๋อเหรอ
ได้ข่าวว่าอย่างนั้นนะ
พี่ไม่ได้ยินแนวนี้
เขาเรียกว่าต้องเอาสาวโสดสาวอะไรต่างๆนี่นะไปปักนะ
ไม่เหลือแล้วปักไม่ได้แล้วตอนนี้มัน
ก็มันไม่เหลือกันแล้ว
ไม่
<laughs> โอ้ยแต่ก็นี่เป็นความเชื่อคือเขาเรียกว่าปักตะไคร้ยามพอฝนจะตกเนี่ยนะบางคนจะช่วงจัดงานแล้วกลัวฝนตกก็ไปปักตะไคร้
เหลือญาติ ค่ะ กลัวว่าฝนตกขอเหอะว่าช่วงงานนี้อย่าเพิ่งตกนะคะเอานี่ตะไคร้ปักแล้วนะคะ นี่เป็นความเชื่อหน้าฝน
ใช่ไหมเราก็เนี่ยเราเป็นลักษณะอย่างนี้จริงถูกไหมฮะ
เออ
และสังเกตดูไหมครับของฝนเราเนี่ยนะเราจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับฝน ใช่ไหมฮะ
เออ
มายกตัวอย่างเช่นสมมติว่าคนไม่รู้จะใช้ชื่ออะไรก็ใช้ชื่อฝนถูกไหมฮะ
ฝน
น้องฝนน้องฝนไงนะใช่ไหม
น้องฝนค่ะ ติดฝน
ติดฝนคือเวลานี้มีอะไรเราก็อ้างเรื่องติดฝนพอฝนตกปั๊บเนี่ยก็จะเดือดร้อนละถูกไหมมีคนเดือดร้อนหลายคนเช่น
<laughs> ใช่ไหม นักตีกอล์ฟ
นักตีกอล์ฟนี่มันไม่ได้นะมันไม่ต้อง
นักกอล์ฟนี่ไม่ได้เลยฝนตกนี่ไม่ได้
ใช่ไหม แล้วพอฝนมาเนี่ยคนที่เป็นเจ้าสาวก็จะไม่กล้าเพราะว่าจะเป็นเจ้าสาวกลัวฝนไง
ใช่เปียกหมดแล้วหน้าตาที่แต่งไว้ชุดที่สวยๆ
จริงเปล่า แต่ทำไมเขาบอกว่าทำไมเจ้าสาวกลัวฝนนี่คือไม่อยากแต่งเหรอหรือว่าอะไร
ไม่รู้
เหรอ
แม้หนูเนี่ยทุกฤดูกาลนะคะ <laughs> พร้อมเสมอ
ไม่เคยกลัวนะฝน
ไม่เคยเลยค่ะฤดูไหนก็ได้
ไม่เคยกลัวเขาบอกเจ้าสาวกลัวฝนนะนี่มันเป็นคำที่เปรียบเทียบอะเจ้าสาวกลัวฝนนะกลัวเปียกอะกลั
เหรอคะจริงหรือเปล่า
วจะโดนน้ำรดอะไรสักอย่างหรือไงผมก็ไม่รู้หรอก
พี่ไม่เคยได้ยิน
จะไป
พี่เพิ่งเคยได้ยิน
เอานี่ไงเจ้าสาวกลัวฝนไง
ตายแล้ว พี่ไปเกิดที่ไหนมาเนี่ยพี่เพิ่งเคยได้ยิน
นี่เป็นคำเปรียบเทียบคือภาษาฝนของเราเนี่ยนะ
อาจ้ะ
แล้วก็
เรื่องของฝนเนี่ยนะ
สมัยก่อนนี่เราต้องมีการลองน้ำฝนเก็บไว้ถูกไหมช่วง
ลองน้ำฝนเล่นน้ำฝน
ถูกไหม ตัวลองน้ำฝนเล่นน้ำฝนถูกไหมคือชีวิตคนไทยเราเนี่ยอยู่กับฝนตลอด
ใช่ ผูกพันกับฝน
ถูกไหมแล้วสังเกตดูไหมครับว่าน้ำฝนที่ได้มาเนี่ยมันได้มาจากบางคนบอกเป็นน้ำเทวดาที่ลงมาเนี่ยนะ
ถูกค่ะ
ทุกคนบอกว่าก็พยายามไล่ฝนให้ออกไปจากตัวเองถูกไหมโดยยิ่งพวกผู้ว่ากทมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะจะกลัวที่สุดคือฝน
น้ำรอระบายเนี่ยนะ
น้ำรอระบายแล้วเพียงแต่ว่าทำไมระบายช้าจัง
เราก็ให้ขึ้นไปอยู่บนเขาซะ
ให้ไปอยู่บนดอย
บนดอยซะน้ำจะไม่ท่วมอะไรอย่างเงี้ยแนะนำดีดีนะ
ใช่ไหม แล้วก็แปลกๆ พอระบายปั๊บพอน้ำฝนตกปั๊บนี่แกจะบอกไว้เลยนะอะไรนะถ้ามันเกิน60มิลลิเมตร
อือฮึ
นะมันก็จะระบายไม่ทันแล้วแล้วพอตกมาทีไรบางทียังไม่กี่มิลลิเมตรเลยระบายไม่ทันแล้วถูกไหมฮะ
ระบายไม่ทันแล้วค่ะตกนิดหน่อยมาก็ระบายไม่ทันแล้วค่ะ
แล้วบางทีกรุงเทพนี่เราก็งงเหมือนกัน
ว่า
เห็นมีสร้างอุโมงค์ยักษ์
โอ้ย5 เมตรเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง
โอ้ อันนี้มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์หรือเปล่าเพราะเรายังไม่เคยเห็นแล้วมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะ
เขาก็สร้างไว้ใต้ดินนะ
ก็นั่นน่ะสิแล้วมันไม่เห็นมันใช้แล้วอุโมงค์นี่ <laughs> ทำไมอุโมงค์ยักษ์ก็มีต้องเห็นบอกต้องหลายอุโมงค์แล้วไม่ใช่เหรอ
รู้สึกตอนนี้ยังใช้ไม่ได้อยู่เพราะว่ายังไม่ได้มาตรฐาน
เอาจริงเปล่า ไม่เขาบอกได้แล้วแต่ว่าก็
<laughs> ตรวจ รับกันแล้วสเปคไม่ผ่านหรือเปล่า
อาจ จะผ่านแต่เขาบอกว่ายังไม่อยากใส่น้ำลงไปในอุโมงค์
เพราะ
เพราะเดี๋ยวน้ำมันจะอยู่ในอุโมงค์ยักษ์อ้าว
เอาแล้วอยู่ทำไมก็ต้องที่เก็บน้ำไม่ใช่หรอ
เขาบอกอุโมงค์ เขาบอกอุโมงค์ยักษ์นี่ต้องมีเอาไว้ให้มันว่างๆพอเวลามันตกหนักจริงๆแล้วเราไม่รู้จะเอาน้ำไปไหนค่อยเอาไปในอุโมงค์ยักษ์เอ๊ะเราตกลง แล้วจะรอตอนไหนอันนี้ก็ไม่รู้สิ
พี่ที่คิดอะไร
คือทุกวันนี้เราก็ยังไม่โปร่งใสนะว่าตกลงอุโมงค์ยักษ์ระบบการผันน้ำมันทำกันยังไงยังไม่รู้เลยนะ
เหรอแล้วอาจารย์ไปได้ข้อมูลมาหรือยัง
ก็นี่แหละผมก็พอได้มาก็คือพูดง่ายๆว่าไอ้เรื่องฟ้าเรื่องฝนเนี่ยมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าใกล้ตัวคนมากที่สุดถูกไหมฮะ
ถูกถูก
คือฝนแล้งก็เกิดหน้าแล้ง
เราก็ต้องเจอประจำนั่นแหละ
ฝนมากก็น้ำท่วม
ค่ะ
คนอยู่กรุงเทพก็ไม่อยากให้ฝนตกกรุงเทพบอกให้ไปตกต่างจังหวัด
ค่ะ
ต่างจังหวัดว่าทำไมต้องให้ฉันเป็นที่รับฝนเพราะว่าฉันตกทีไรฉันท่วมทุกทีถูกไหมครับ
โอ้
ทำไมไม่ไปตกกรุงเทพบ้าง
นี่ไง
โตโลนี่ฝนนี่ผลักกันไปผลักกันมาแล้วถ้าฝนรำคาญฝนไม่มาเดือดร้อนกันทั้งหมดถูกไหมครับ
เดือดร้อนกันทั้งหมดเลยอุ้ยฝนไม่มาไม่ได้นะประเทศเราเป็นประเทศกสิกรรมนะแต่ว่ามาให้ถูกที่ได้ไหมถูกที่ถูกเวลาได้ไหม
ไม่ได้ อยากจะเป็นอย่างนั้นขอให้มันเป็นอย่างนั้นถูกไหมฮะและถ้าเราบริหารจัดการน้ำฝนดีๆเอาน้ำที่เราเนี่ยจัดการให้ดีๆเลยนะ
ค่ะ
ผมว่าเรามีวิธีการที่จัดการได้
อาจารย์มีไหม
มีคือจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่ามีโครงการเขาเรียก East Water ภาคไอ้น้ำตะวันออกเนี่ยนะภาคตะวันออกของไทยเราเนี่ย
ค่ะ ก้อนใหญ่เนี่ยนะ
มัน East Water นี่คือเขาเรียกว่าโครงการจัดสรรน้ำนะ
ค่ะ
ให้น้ำทางด้านอุตสาหกรรมทางภาคตะวันออกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะแต่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
อ่าฮะ
คือพูดง่ายๆว่าน้ำนี่ต้องมีต้นทุน
ถูก
ถูกไหมฮะ
ถูก
ถ้ามีการจัดการต้นทุนปั๊บคนเราจะประหยัดน้ำ
อือฮึ
เราจะดูแลน้ำให้น้ำมีประโยชน์ถูกไหมฮะแต่ของเราพอได้น้ำฟรีเราไม่สนใจไงฮะ
อือฮึ ใช่ใช่ อ๋อ
ถูกไหมฮะ
เราถือว่าได้ของฟรีมาช่างหัวมัน
เพราะฉะนั้นในพื้นที่ไหนก็แล้วแต่ที่ต้องมีการจัดการน้ำเรื่องการเกษตรถ้าเรามีธุรกิจแบบนี้จัดการรังน้ำเนี่ยนะ
ค่ะ
และให้มันมีค่าใช้จ่ายไม่ต้องแพงหรอก
ค่ะ
ทำให้มันเกิดคุณค่าของการใช้น้ำขึ้นมาเราจะมีประโยชน์จริงๆ
จริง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 พี่เห็นด้วยจริงจริงจริง
ถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะเนี่ยตรงเนี้ย ต้องเอารูปแบบเหล่านี้เข้ามาใช้กัน
มีหน้ามันมีไอ้บางที่ที่น้ำท่วมซ้ำซาก แล้วก็มีน้ำแล้งซ้ำซาก
นั่นแหละ
แล้วก็มีโครงการที่คิดกันว่าจะทำ water grid คือไปดูเนเธอร์แลนด์ว่าขนาดเขาอยู่ใต้ระดับน้ำทะเลตั้งกี่ร้อยเมตร
ยังสามารถจะนั่นเลยนะ
น้ำไม่เคยท่วมประเทศเขา
เขาจัดการได้หมด
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอา water grid เนี่ยมาทำเพื่อจะระบายน้ำจากท่วมซ้ำซากมาให้แล้งซ้ำซากแต่โครงการนี้ตั้งแต่พี่เข้าไปอยู่ในวงการการเมืองเมื่อ20 กว่าปีที่แล้ว
จนแล้วจนรอดก็
ยังไม่คลอดเลย
เลอ
แต่กำลังคิดว่าเอาเรือดำน้ำนี่น่าจะรอดหรือเปล่า <laughs> เอาอย่าไปคิดมากเลยอย่าไปกังวลใจอะไรกับเขาเราได้เวลาแล้ว <laughs> หมดเวลาอย่างนี้ต้องคุยสักทีแต่ฝากข้อคิดไว้ตรงนี้ค่ะได้จากเรื่องน้ำนี่ขึ้นมาทันทีเลยว่า วนๆอยู่กับความคิดก็ได้แต่หงุดหงิดและกังวลใจจริงป่ะ
จริง
ลงมือทำซะอย่างไปไงอะไรที่กังวลข้างในมันจะได้ออกมาเป็นของขวัญหรือรางวัลของความสำเร็จฉะนั้น ลงมือทำเมื่อไหร่ใกล้ความสำเร็จเข้าไปทุกทีแล้วล่ะค่ะ จะบอกให้
สวัสดีครับ